สวัสดีครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้นะฮะก็พาพี่ๆมาชม ในรถบรรทุกรุ่นใหม่นะครับของทางอีซูซุเรานะครับนั่นก็คือเป็นรุ่น FR นะครับ210 แรงม้านะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับเพิ่งมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับในบางจุดนะครับเพื่อเพิ่มความทันสมัยให้กับลูกค้า หล่ออย่างมีสไตล์นะครับอันนี้เป็นแบบ standard แบบเดิมๆเขาเรียกว่าเป็นหัวแชสซีหลายคนคงจะสอบถามว่าเอ๊ะแล้วตัวถังไปไหนนะครับเพราะลักษณะการใช้งานของลูกค้าไม่เหมือนกัน ลูกค้าบางท่านนะครับต้องการแชสซีพร้อมตัวถังจัดไฟแนนซ์เราก็สามารถทำได้หรือลูกค้ามีตัวถังอยู่แล้ว ย้ายจากคันเก่ามาคันใหม่ลูกค้าก็มักจะเลือก ในส่วนของแชสซี นะครับ ทีนี้นะครับในรุ่นของ FR นะครับเรามีให้เลือกด้วยกัน2แรงม้านะครับได้แก่190แรงม้าแล้วก็210แรงม้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับหรือว่าอธิบาย ในรุ่นของ FR 210 แรงม้านะครับมีความยาวชัสซีที่6เมตร50นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเพิ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะฮะแต่ว่าโดยพื้นฐานหลักนะครับของรถปัจจุบัน FR นะครับ เรามี เครื่องยนต์ขนาด 5,139 ซีซีนะครับอย่างคันนี้ 5,139 ซีซี 210 แรงม้าที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแล้วยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 637 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียงแค่ 1,600 รอบต่อนาทีเท่านั้นเอง นะครับบวกกับเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายด้านภายนอกแล้วก็ภายในให้กับตัวรถนะฮะไปดูเกียร์กันว่า ถ้าไม่มีตัวถังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของตัวเกียร์เลยว่าเป็นแบบไหนยังไงอัตราทดเฟืองท้ายเป็นแบบไหน นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูคันนี้กันนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมนะครับคันนี้แต่ติดแต่ฟิล์มอย่างเดียวนะครับเรายังไม่ได้มีใส่ชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับของรถบรรทุกอีซูซุ FR ในรุ่นปัจจุบันนะครับคลิปนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนนะครับก็คือในส่วนของตัวแก้ม นะครับตัวนี้นอกจากตัวแก้มแล้วนะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของโคมไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED นะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า Daylight นะครับตัวนี้ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถบวกกับไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะครับก็เพิ่มความสว่าง ให้กับรถ ในขณะการใช้งานในเวลาช่วงค่ำคืนได้ดียิ่งอีกด้วยนะครับบวกกับไฟเลี้ยวนะครับมีการ เปลี่ยนนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ทำเป็นแบบสีออกสีบนเงินมาเมทัลลิกมานิดนึง นะครับแล้วนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาในส่วนของไฟหน้าตัวนี้จุดที่1เลยนะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าจะเอา FR ในรุ่นปัจจุบัน นะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ เอาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปใส่นะครับตอนนี้ก็ถ้าเป็นของจากทางศูนย์เนี่ยตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของแจ็คเสียบกับแก้มตัวนี้จะไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือจุดที่1ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับอันที่2ก็คือกระจังหน้าเป็นสไตล์เหมือน Isuzu King of Truck อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนสีเป็นเปลี่ยนเป็นสีแบบสีเทาสีเงินเมทัลลิกนะครับเพิ่มความสวยงามและสปอร์ตให้กับรถมากยิ่งขึ้นมากอีกด้วยนะครับผมนะฮะ2จุดแล้วนะครับ1ไฟหน้า2กระจังหน้านะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบกลมนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบกลม นะครับเปลี่ยนเบ้าไฟเป็นแบบสีดำใหม่นะครับ อันนี้คือภายนอกที่มีเห็นชัดเจนในส่วนของตัวหัวเก๋ง แบบภายนอกภายในก็มีเปลี่ยนนะครับ2จุด3จุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมนะฮะโอเคทีนี้มาดูด้านข้างของแชสซีบ้าง นะครับความนี้มีตัวนี้มีความยาวที่6เมตร5อ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งขากระจกเขาจะใหญ่ๆหน่อย คล้ายๆกับ10ล้อนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับถ้ามีสังเกตกับตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าขากระจกที่จะใหญ่มากขึ้น ด้านซ้ายก็จะมีอยู่2บานเหมือนเดิมนะครับด้านขวาก็จะมีกระจกบานใหญ่นะครับผมโอเคแล้วก็ ในส่วนของ Isuzu นะครับในส่วนของช่วงยาวนะครับเราก็มีการ เปลี่ยนล้อมาให้นะครับเป็นล้อแม็กแบบยางเรเดียนนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นขนาดยางที่อยู่ 9.5 นะครับ R17.5 นะครับเป็นล้อยางแบบเรเดียนไม่มียางใน นะครับ ก็เวลาการใช้งานนะครับลดการสึกหรอยางก็ไม่ร้อนเร็วอีกด้วย นะครับนอกจากนี้เรายังมีล้อแม็กมาให้จากทางโรงงาน Isuzu นะครับในช่วงความยาวที่5เมตร6และ6เมตร5ทั้งแรงม้า190แรงม้าแล้วก็210แรงม้าเราก็จะมีล้อชุดนี้มาให้ นะครับอันนี้เป็น standard นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้บอกไปแล้ว ของด้านหน้าหัวเก๋งนะครับก็จะมีไฟหน้ากระจังหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอก นะครับขากระจกก็จะมีการเปลี่ยนอยู่นิดนึงนะครับถังน้ำมันนะครับของเดิมโดยปกติแล้วจะมีขนาดความจุอยู่ที่100ลิตรนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่นะครับสำหรับในช่วงความยาว6เมตร5เท่านั้นก็จะมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่200ลิตรนะครับโดยเดิมปกติแล้วจะอยู่ในรุ่น240แรงม้าขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็น210เนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งมีการปรับเปลี่ยนจาก100ลิตรเป็น200ลิตรนะครับมาให้กับลูกค้า นะครับตัวนี้ตัวเกียร์นะครับอุปกรณ์ standard ของตัวรถนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์รุ่น MZW6P นะครับก็เป็นแบบ 6 เกียร์เดินหน้านะครับเสื้อเกียร์ทำจากอลูมิเนียมช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับบวกกับเกียร์ตัวนี้นะครับ เกียร์ที่ 2 ถึงเกียร์ที่ 6 เป็นแบบ Synchromesh นะครับช่วยให้เกียร์มีการเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเกียร์รุ่นนี้โดยปกติแล้วเนี่ยจะติดตั้งอยู่ในรุ่นของ 10 ล้อเพลาเดียว FBM 240 แรงม้า นะครับ ก็เป็น 6 เกียร์เดินหน้านะครับส่วนเกียร์ที่ 6 เป็นเกียร์แบบ overdrive นะครับช่วยให้การขับที่รอบเครื่องยนต์ต่ำแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ในส่วนของตัวเกียร์ นะครับ ตัวท่อนะครับก็เป็น standard size ปกติ นะครับตัวนี้จะซียาวนะครับมีรูน้อย นะครับมีความแข็งแรงทนทานของตัวรถอยู่แล้วในส่วนของตัวชัสซี นะครับตัวล้อนะครับเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เป็นล้อทั้ง6เส้นเลยเป็นล้อแม็กแบบยางเรเดียน นะครับทีนี้มาดู ตัวนี้ นะครับอัตราทดเฟืองท้ายนะครับในช่วงความยาวที่6เมตร5ตัวนี้มีอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 4.555 นะครับก็เป็นเฟืองมาตรฐานของตัวรถนะครับเป็นตัวทดอัตราที่ดีเหมาะสมในการใช้งานสำหรับรุ่นนี้อยู่แล้วบวกกับเกียร์นะครับเมื่อกี้เป็นเกียร์แบบ overdrive นะครับเกียร์ตำแหน่งสุดท้ายช่วยในการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่อตัวถังที่อู่แล้ว อย่างเช่นเจ้าไฟตัวนี้อู่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ LED ให้กับเรา นะครับก็แล้วแต่ความนิยมความชอบของลูกค้านะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟถอย นะครับอันนี้มาแต่เขาเรียกว่าชัสซีนะครับจริงๆรถจะมาเป็นแบบชัสซีแบบนี้แล้วก็เอารถเข้าไปประกอบตัวถังที่อยู่กับการใช้งานของลูกค้า นะครับ โอเค แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบขนาด 70 แอมป์นะครับขนาด 2 ลูก นะครับก็อุปกรณ์มาตรฐานตัวรถนะครับรวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตัวนี้เป็น ระบบเบรกแบบ Aero Hydraulic นะครับหรือว่าลมดันน้ำมันนะครับประสิทธิภาพสูงก็มีเฉพาะในรุ่นของ 190 210 นะครับส่วนถ้าเป็น 600 ใหญ่ 240 แรงม้าก็จะเป็นเบรกแบบลมล้วน นะครับอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เอาอธิบายเพิ่มเติมนะครับหัวเก๋งของเรานะครับเป็นแบบยกได้แต่ว่าจะมีข้อดีก็คือจะมีตัวล็อกแบบ 2 จุด นะครับป้องกันการหลุดของหัวเก๋ง นะครับพร้อมกับไฟเตือนหรือว่าสัญญาณเตือนที่มีข้างในหัวเก๋งด้วยอีกด้วย นะครับโอเคเมื่อกี้สรุปแล้วนะครับเราดูภายนอกของตัวรถไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนะครับในส่วนของ ไฟหน้า นะครับกระจังหน้าไฟตัดหมอก กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับถังน้ำมันจาก100 ลิตรเป็น200 ลิตร นะครับความแข็งแรงของตัวแชสซีทีนี้มาดูกันภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับในรุ่นของ FR นะครับรุ่นนี้เป็นช่วงความยาวที่6เมตร5ดังนั้นเบาะนั่งจะเป็นแบบถุงลม นะครับเบาะนั่งแบบถุงลมก็ดีก็คือว่า ถ้าคนน้ำหนักเขาตัวนี้เบาะนั่งจะปรับความสูงต่ำตามน้ำหนักของคนขับเป็นหลัก นะครับก็เวลาทางไกลก็ขับสบาย นะครับนุ่มยกได้ด้วยแต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็จะมีตะขอล็อกอยู่ข้างใน นะครับแล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะครับอันนี้อุปกรณ์ติดรถนะตัวนี้เพิ่มเข้ามาให้ภายในนะครับภายในคือ1เพิ่มเบาะนั่งเป็นแบบถุงลมนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับพอยต์สำคัญก็คือในรุ่นนี้เนี่ยจะมีสวิตช์เปิดไฟ นะฮะ เป็นไฟส่องสว่างภายในหัวเก๋งนะครับแบบขนาดใหญ่นะครับช่วย ให้คนขับคนผู้โดยสารเนี่ย ต้องการใช้ความสว่างได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้ เราจะมีช่องเสียบ USB นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์โดยเฉพาะอยู่ด้านในนะครับตรงจุดนี้ นะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ CD MP3 ปกติแอร์ก็เป็นมาตรฐานของทาง Isuzu นะครับแล้วก็6เกียร์เดินหน้าครับ นะฮะเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับมาตรวัดก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับยังเป็นของตัวเดิมอยู่ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีกระจกไฟฟ้า นะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าพร้อมกับ central lock นะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวแบบ ฉบับย่อเร็วๆนะครับในรุ่นของรถบรรทุก FR 210 แรงม้า นะครับส่วนโดยสรุปแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงความยาว6เมตร5เหมือนที่ผมแจ้งเลยนะครับก็คือ ไฟหน้า เปลี่ยนไฟหน้ากระจังหน้าไฟตัดหมอกกระจกมองข้างซ้ายขวาถังน้ำมัน200 ลิตร นะครับ แล้วก็ยังมีล้อแม็กยางเรเดียนอันนี้เป็นมาตรฐานของโรงงานนะครับภายในก็จะมีไฟส่องสว่าง LED ด้านใน เบาะนั่งถุงลมนะครับก็จะมีการเพิ่มมาให้ส่วนใน FR รุ่นอื่นนะครับหลักๆแล้วก็คือ บางทีลูกค้าบอกเอาไปวิ่งดัมช่วงสั้น4เมตร3 210คนค้าเนี่ย ก็จะมีภายนอกก็จะมีเห็นเนี่ยครับเหมือนกันเลย ภายนอกเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็นภายในก็คือจะไม่มีเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับ ถังน้ำมันขนาด100 ลิตรเท่ากัน นะครับล้อก็จะเป็นยางผ้าใบสำหรับรุ่นในช่วงสั้น4เมตร3โอเคนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการชมวิดีโอคลิปนี้นะครับขอ ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามช่องนะครับหนุ่ยรถบรรทุกอีซูซุอันดามันกระบี่ 062-978-2873 ขอบคุณครับสวัสดีครับ